ผู้จะรวยจริงๆเนี่ยเศรษฐีในอนาคตเนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
เศรษฐีเนี่ยอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยเลยกินหมดนี่คะตั้ง500นะคะเนาะ
โหได้ตังค์ตั้ง
กินหลายวันลูกกินหลาย
โอ้เอา
500
วัน
แบกไปลูกแบกไป
เลยนะคะ
เอา
เอาแบก
แบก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 ไปขนไป
จะแบกไปไหวเนาะนี่แบกไปไหวหรือเปล่านี่
ส่วนน้ำก็วางไว้นี่ก่อนนะคะเนาะ
จ้า
ฝากไว้ก่อนนะคะ
เอาไปเอา
โหมีน้ำมีขนม
ให้ลองให้แบกกันลองให้แบกไหวไหม
เอาแบกสิลูกแบกนะ
แบกในร่มเนี่ยแบกในร่ม
อ่ะแบก
แบกกลับลูกแบกกลับ
อ่ะเสือขนมมาเสือ
เอาแบกเลยแบกขนมแบกกลับนะคะแบกกลับเลยถือไหวไหมลูก
โหถือไหวด้วยนะคะนี่ ไหวไหวไหว
อ้าวนะคะ
น้ำไม่เอาใช่ไหมให้ลุงใช่ไหม
ค่ะให้ลุงค่ะ
น้ำให้ลุงเนาะ
ไอ้ลุงขนไปให้
ให้ลุงเสือขนไปให้
บายบายลูก
มาก่อนนะคะ
โอ้ยิ้มน่ารักจัง
ระวังทำหายเด้
ตังหล่น
เลย
อ
ตังหล่นตังหล่นช่างมันขนมอย่าหล่นอย่างเดียวเถอะ
ยิ้มน่ารักจังเลย
หันไปด้วยนะคะเราก็
นะคะบ๊ายบายก่อน
โอ้ยเพิ่งสังเกต
บายบ
บ๊ายบาย
หน้าตาเหมือนคุณพ่อมากเลยเพิ่งสังเกต
าย เหมือนคุณพ่อนั่นแหละมันดีผู้หญิง
ดีน้อยค่ะเนาะ
เอาไปใส่ถุงให้น้อง
ไปแล้วนะคะก็เหลือน้ำอารมณ์
ไปแล้วเหลือน้ำนะคะ
หอบขนมห่อใหญ่ไปเลยครับ
ห่อขนมกลับบ้านแล้วยิ้มใหญ่เลย
ยิ้ม แบบดีใจนะ
พี่พีสวัสดีค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
โอ้ยังไม่ได้อะไรเลยเรา
เอาไม่รู้แล้ว ลงไปแล้ว
แม่ใหญ่เอากี่นาทีเดี๋ยวนี้
แม่ใหญ่ยังไม่ได้ฮอตพอสอง
นี่เพิ่งจะได้นาน1 นาที
มาต้อยแม่ต้อย มาเสริมสวยให้แม่หน่อยสิจ๊ะ
เอาเสริมสวยอีกแล้วนะ
มาเสริมสวย
ก็เสริมสวยแล้วก็จะไปเอาข้าวกล่องมาแจกเด้พี่
เอ อเนาะ
อ๋อ
ก็จะได้สวยๆอร่อยๆเนาะกับข้าว
เขากล่องอีกกล่องนะ
นี่แม่ผู้ใหญ่
50 กล่องนะ
ฮะ
แม่ผู้ใหญ่จะเอา
อะไรอีกนะเอาใหม่
ข้าวกล่อง50กล่องค่ะ
เย็นนี้มีข้าวกล่อง50กล่อง
อ๋อสักพักนี้แหละค่ะไอ พ่อผู้ใหญ่มาก็จะมาแล้วค่ะ
อ๋อ
ทรงยุ่งกุ้งตุงนาวโลด
ทรงยุ่งกุ้งตุงแม่มาต่อยบอก
ส่งยุ่งกุ้งตุง
ข้าวกล่อง 50กล่องมีอะไรด้วยนะ
มีน้ำแข็งเกล็ดหิมะค่ะเดี๋ยว
น้ำแข็งเกล็ดหิมะอีก
มีน้ำแข็งเกล็ดหิมะ
แม่จะลงคลิปนี้แล้วก็เข้าไปเอามาแจกแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะค่ำบางคนก็อาจจะกลับอย่างเช่นกัปตันก็จะกลับบ้านดิ
ครับ
ครับ
โอ้กัปตันก็จะกลับบ้านแล้วเหรอ
เออ
มีอีหยังนะครับ เข้าหยังนะครับ
ข้าว
<laughs>
มา 10คนก็ถาม10
โกอะไรวะ
ครั้ง
จะเป็นข้าวผัดรวมนะคะจะเอาเหมือนกันเลยค่ะน้องวันนี้
ครับ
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 กับน้ำหยังนะครับได้ยินแว่วๆน้ำ
ข้าว 50 กล่องกับน้ำส้มเกล็ดหิมะ
น้ำส้มเกล็ดหิมะ 2 ลังค่ะเมื่อเช้ามี
อ๋อ
อืม
4 ลังค่ะเป็นวันเกิดของคุณพะเยานะคะทองจำปาค่ะ
ครับ
โอ
มันคล้ายวันเกิดเพื่อนค่ะเนาะ
้
อ๋อแม่ผู้ใหญ่แจ้งด้วย
เออ
วันที่21จะมีลำ ของแม่ดา
อ๋อ วันที่21ของแม่ดาก็แจ้งเลยสิคะ
ค่ะแจ้งแม่ผู้ใหญ่ด้วยเอา8
ลำกี่คนคะ
9ทั้งแม่ดา
อ๋อแจ้งต้องแจ้งแอดมินไปเลย
รำอะไรเนื่องในงานอะไร
แจ้งแอดมินป้าแตนเลย
สิคะ อันนี้แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้รับหน้าที่
แจ้ง
แม่
ตรงนี้
อ๋อแจ้งแอดมินเนาะไม่ได้แจ้ง
ผู้ใหญ่ไม่ได้รับ
ค่ะไม่ได้รับหน้าที่ตรงนี้ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่เนาะ
รำในงานอะไรเอ่ย
ค่ะ อ๋อ เขาบนแล้วเขาได้รับโชคเขาก็เลยเหมากล้วยของแม่ดาทั้งร้านแล้วก็เอานางรำด้วย
ก็ถามแม่ดาไป โอ้ เหมากล้วยทั้งร้านนะ
วันที่ 21 อีก
ค่ะ
คะ
2 วันเนี่ย
อีก2
วันนี้
อีก 2 วัน
วันค่ะ
19แม่อีก2 วัน
2 วัน
ค่ะ ก็จะไหว้กล้วยแล้วก็จะรำแล้วก็จะแจกกล้วยไปหมดเลย
ครับผม นางรำ9ท่าน
9ค่ะแต่ไม่ได้เยอะนะคนละ100
ครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ 50 บาทก็เอาครับ
ค่ะ
50 บาทก็รำนะฮะ
เนาะ
พี่โอว่า 50ก็ยังเอา
ขอให้มีเนาะพี่อ๋อ
ขอให้มีรำนะ
พี่โอ
นะ
สำหรับไอ้ผู้ใหญ่บางทีFC บางท่านอาจจะไม่มีเลยหนูก็รำฟรีให้ก็ได้ค่ะ
โอเคนั่นเห็นไหม
ค่ะ
แน่
เพราะว่ามันเกิดที่แรงศรัทธานะคะพี่
ดูใจซะก่อนดูใจ อืม
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะเกี่ยวแต่นี่
ไหว้วานก็ได้เนาะแม่ผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับ อืม
ได้ค่ะได้
ค่ะ
จะเฮ็ดหยังอัน
อันเสริมสวยค่ะ
ฮะ
นี่นะคะแม่ผู้ใหญ่ก็เสริมสวยนะคะ
จะเสริมสวยบ่
ค่ะเดี๋ยวจะมาเอาข้าวกล่องมาแจกไม่ทานะคะ
ลิปสติกเด้ข้างบนเห็นเอา
เพราะว่าอัดแล้ววันนี้
อ๋อเดี๋ยวจะเอาข้าวกล่องมาแจกก็ต้องมาอีกทรงหนึ่งบ่
ค่ะ
<laughs>
ก็ไม่มีอะไรทำเนาะพี่โอเนาะก็ทำไปค่ะ
ไม่มีอะไรทำนั่นแหละครับ
มันแดด
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบายจุ๊บ